ไปไหนมา ไปเล่นกับใคร ไปดูแมวเหมียวเหรอ พ่อไปทำอะไร ไปดูไอ้ขาวอะเด็ฮะ ไปดูไอ้ขาวเหรอ จะกินอะไร กินหนมอีกแล้ว จะขอกินหนมอีกแล้ว ไม่กินแล้ว ไม่กินแล้ว ไม่กินแล้วนะ ไม่กินแล้วนะ <laughs> ครับผม อ่ะไปนู่น <laughs> ตัวเล็ก ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย นี่ละ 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 สองตัวมัน วันๆไม่มีอะไรทำนะ วิ่งเล่นกินนอน เออ ปล่อยมัน นี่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 โอ้น่าน่า <laughs> ไอตัวเล็กนี่มันสุดๆ มันคอยจะวิ่งไล่พี่มัน ไอพี่มันก็เอามั่งแล้วเนี่ย เห็นไหม เล่นด้วยกัน แฮปปี้สุดๆ หมาสองตัวนี้ไม่เคยทะเลาะกันเลย ไม่เคยเลย ไม่เคยกัดกันแบบจริงๆจังๆเลยนะเพื่อนๆ กินด้วยกัน นอนด้วยกัน น้ำก็กินด้วยกัน เล่นก็เล่นด้วยกัน มันรักกันดีนะ เนี่ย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  <laughs> เอามันเข้าไป เช้าเช้าวิ่งไป วิ่งเข้าไป ออกกำลังกายกันไป หมาตอนะคะ นี่ เดี๋ยวนี้ให้กินวันละมื้อ เมื่อก่อนกินตอนยังไม่ตอนนะคะเพื่อนๆ กินได้ทั้งวัน อาหารเม็ดนี้ตั้ง นี่ค่ะ เทเต็มนี่เลย เทเต็มอ่างเลย ให้กินทั้งวันก็ไม่เคยอ้วน ณ ตอนนี้กินมื้อเดียวก็ยังอ้วนเลย ใช่ไหมแบ็ค แบ็คเอ้ย มานี่ แล้วเหนื่อยแล้วเหรอ แล้ว มานี่แล้ว มา มาเร็ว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  แบ็ค นี่แล้ว ฮะ โอ้โห เพื่อนๆดูนกมันทำรัง นี่ นก เห็นไหม รังนก นกก็จะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูเนาะ ช่วงฤดู นกก็จะทำรังกัน เนี่ยค่ะ มานี่ไหม จะมาไหม จะมาไหม <laughs> โอเค นั่ง นั่ง นั่งคุยกับแม่ก่อน นั่งคุยกับแม่ก่อน สวัสดีครับ FC ครับ สบายดีไหมครับผม วันนี้ผมอิ่มแล้วนะครับ วันนี้แม่มาสายครับผม ผมก็รอแม่ที่หน้าประตูทางนู้น แม่มาแล้วผมก็ดีใจนะครับ แม่มาหาหนูทุกวันแหละ นะ กลางคืนก็คอยมองหนู นอนแล้วยัง นี่นี่นี่ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว เนี่ยค่ะ กล้องวงจรเพื่อนๆ กล้องวงจรด้วยนะ เนี่ยค่ะ กล้องวงจร กลางคืนก็จะคอยมอง หมานอนแล้วยัง นี่ เดี๋ยวค่ะ ที่นอนหมาสองตัวมัน นี่ไปนู่น
มีเส้นได้ยังอะ
ฮะ วันนี้ยังไม่กิน พรุ่งเย็นนี้ก่อน เย็นนี้ก่อน เช้านี้กินข้าวไปแล้ว กินข้าวไปแล้ว เย็นนี้อาจจะมีขนมนิดๆหน่อยๆ ฝากไอ้หมาหน่อย พอแล้วนะ หนูไม่หิวหรอก ถ้าหิวไม่ใช่อย่างนี้หรอกนะ <laughs> ใช่ไหม เมื่อเช้าก็กินอาหารเนื้อนะคะ แล้วก็ให้ อะไรอะ อาหารเม็ดไปด้วย อาหารเม็ดก็ตกประมาณ 3 กรัม เดี๋ยวกินแล้วมันก็จะไปพองที่กระเพาะหมา กินเยอะเดี๋ยวมันจุก ใช่ไหม ใช่ไหมครับ นี่ จะรอพ่อ จะรอพ่อละ เนี่ย ไม่เอา ป๊า อย่าให้มันดม เดี๋ยวมัน